สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดภาพครอบครัวบีมกวียิ้มเก่งกันทั้งบ้านเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยครับสำหรับครอบครัวของหนุ่มบีมกวีและภรรยาสาวสวยออยอติพรที่ตั้งแต่ทั้งคู่มีลูกชายฝาแฝดสุดหล่ออย่างน้องทีและน้องพีมาเป็นโซ่ทองคล้องใจหนุ่มบีมนั้นก็ออกอาการเห่อลูกชายสุดๆพร้อมทั้งเจ้าตัวมักจะออกมาอัปเดตภาพความน่ารักและพัฒนาการของเด็กๆให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เสมอนอกจากนี้หนุ่มบีมยังเปิดช่อง YouTube ให้แฟนคลับของน้องแฝดได้ชมความน่ารักของครอบครัวกันอย่างเต็มอิ่มปัจจุบันพัฒนาการของเด็กๆยังแข็งแรงสมวัยแถมน้องทีและน้องพีนั้นยังเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใสยิ้มเก่งและขี้อ้อนสุดๆจนทำเอาหนุ่มบีมตกหลุมรักลูกชายทั้งสองคนจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วล่ะครับพร้อมทั้งก่อนหน้านี้หนุ่มบีมยังพาครอบครัวและลูกๆไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ทะเลหัวหินงานนี้เด็กๆต่างพากันแฮปปี้สุดๆแถมน้องทีและน้องพียังพากันขี่ม้าเล่นสนุกสนานและหนุ่มบีมยังได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับภรรยาอวยพรวันเกิดสาวออยด้วยว่าสุขสันต์วันเกิดเมียที่รักวันเกิดของท่านวันนี้ขอคุณพระศรีรัตนตรัยจงบันดาลพรให้ท่านมีความสุขตลอดไปขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างเป้าหมายโปรดอย่าได้มีเรื่องร้ายเข้ามาหาท่านเลยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านมีความสุขในวันเกิดและตลอดไปด้วยเถิดวันเกิดวันดีปีนี้ขออวยพรให้ท่านมีความสุขทุกๆวันมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคำอวยพรอาจจะ Google มาแต่ความปรารถนาดีจากใจจริงรักเธอที่สุดเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยล่ะครับแถมบ้านนี้ยังมีฉายาว่าครอบครัวโอโมอีกด้วยนั่นก็เพราะว่าหนุ่มบีมสาวอ้อยรวมถึงลูกๆที่มีผิวขาวออร่ากันทั้งบ้านนั่นเองครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ